มาเลยจ้าซอยจุภูเขาไฟ 99 บาทมาเลยจ้า
โอ้ย ซอยจุนี่หว่า
มาแล้วจ้าซอยจุภูเขาไฟที่หนูน้ำว้าสั่ง ภูเขาไฟซอยจุที่หนูน้ำว้าสั่งได้แล้วจ้า
น่าทานเหมือนเดิมเลยนะคะป้าดา
ทานให้อร่อยนะจ๊ะ
ค่ะป้า โหน่ากินมาก เอาเลยนะ แซ่บแซ่บ ป้าจ๊ะเก็บเงินด้วยจ้ะ
ได้จ้า ทั้งหมด 399 บาทจ้ะ
ฮะ อะไรนะป้า399 บาท เฮ้ยทำไมมันแพงอย่างเงี้ยเมื่อวันก่อนฉันมากินเพิ่งจะ199 บาทเองไม่ใช่เหรอคะ
หนูน้ำว้า หนูน้ำว้าต้องเข้าใจนะจ๊ะว่าตอนนี้เนื้อมันขึ้น ป้าก็เลยต้องขายขึ้นราคานะจ๊ะ
งั้นป้าก็น่าจะบอกหนูหน่อยสิคะหนูจะได้สั่งน้อยๆอ่ะ
ป้าลืมอ่ะป้าขอโทษ
ทอนด้วยนะคะป้า
จ้ะ นี่จ้ะ
ป้า ถ้าขืนป้ายังขายซอยจุเนื้อเกรดธรรมดาด้วยราคานี้แล้วอะระวังลูกค้าจะหายหมดนะป้า เป็นเนื้อเกรดดีก็ว่าไปอย่าง หนูพูดด้วยความหวังดีนะป้า
เนื้อเกรดธรรมดาน่ะยังราคาขนาดนี้ และถ้าเนื้อเกรดดีอะราคามันจะขนาดไหน พูดอะไรไม่คิด
เนื้อมาส่งแล้วจ้ะป้า
เท่าไหร่วะไอ้กี้
ทั้งหมด 1,500 บาทจ้ะ
เฮ้ยอะไรวะราคาขึ้นอีกแล้วเหรอวะเมื่อวานยัง1,200อยู่เลย
ก็ราคาตลาดมันมาแบบนี้อะป้า ฉันก็ต้องขายแบบนี้สิ ไม่เอาก็ตามใจนะ
เฮ้ยใจเย็นๆสิเอ็งนี่ใจร้อนจังวะ
แล้วสรุปจะเอาไม่เอาล่ะ
เอาสิ
ก็แค่นั้นแหละ
หาตังก่อน อ่ะ1,000อ่ะ1,500
เออนี่ป้า ถ้าฉันบอกว่าฉันมีเนื้อเกรดดีราคาถูกมาขายป้าเนี่ย ป้าสนใจไหม
เนื้อเกรดดีราคาถูกอ่ะมันเท่าไหร่วะ
กิโลละ300 บาท ถูกพอไหมล่ะป้า
เฮ้ยกิโลละ300ทำไมถูกอย่างนั้นล่ะวะเนื้อเน่าหรือเปล่า
โหไม่ใช่เนื้อเน่านะป้า เป็นเนื้อเกรดดีส่งตรงจากฟาร์มเลยนะ
จริงเหรอวะ
จริงสิป้า ป้าสนใจไหมล่ะ ได้ข่าวว่าหมู่เนี้ยลูกค้าบ่นเรื่องขึ้นราคานี่ ป้าลองซื้อเนื้อเกรดดีราคาถูกของฉันไปขายนะ แล้วป้าเนี่ยไม่ต้องขึ้นราคา รับรองลูกค้ากลับมาแน่
เออมันก็จริงอย่างเอ็งว่างั้นเอามาลองสัก5 โลก่อนก็ได้
เอาแล้วเนื้อที่ฉันเอามาเนี่ยไม่เอาแล้วเหรอ
ไม่เอาแล้วเอ็งรีบเอาไปเปลี่ยนให้ข้าเลยไป
เอา
ไป ไปเร็วๆนะ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปเร็วๆแล้วมาเร็วๆล่ะเออรีบๆไปรีบมานะโว้ยแล้วเอาเนื้อเกรดดีราคาถูกมาให้ข้าด้วย เอ๊ ถ้าราคาถูกอย่างเดียวอะลูกค้ามันจะกลับมากินซอยจุร้านเราไหมเนี่ย เออนึกออกแล้วว่าข้าจะทำยังไงให้ลูกค้ากลับมากินซอยจุร้านเรา <laughs> มาเลยจ้าซอยจุภูเขาไฟ99 บาทมาเลยจ้า มาเลยจ้าซอยจุอร่อยอร่อยแซ่บร้อนสมราคา99 บาทจ้า มาเลยจ้า ซอยจุภูเขาไฟแซ่บร้อน99 บาทมาเลยจ้า อร่อยอร่อยจ้า มาเลยจ้าซอยจุแซ่บอร่อยอร่อย99 บาทจ้า มาเลยจ้า มาเลยจ้าซอยจุ99 บาทแซ่บอร่อยจ้า ซอยจุไม่จ้า
ป้าจ๊ะฉันเอาซอยจุชุดหนึ่งจ้ะ
รอแป๊บนะ
งั้นหนูเอาสามเลยจ้า
โอเครอแป๊บนะ
ไฟด้วยอ่ะ อืม
เฮ้ย ทำไมวันนี้ร้านป้าดาคนเยอะจังอะ ต้องไปดูหน่อยละ ค่ะหัวหน้า อ๋อค่ะ ได้ค่ะจะรีบไปอย่างนี้ละค่ะ ค่ะ นี่หัวหน้าโทรมาตามในตอนนี้เนี่ย
เฮ้ย ตรงนั้นเขาขายอะไรกันน่ะ ทำไมคนรุมซื้อเยอะแยะเลยอะ โอ้ย ซอยจูนี่หว่า
พนมรับอะไรดีจ๊ะ
ลาปากละชั้นงานนี้ ป้าครับ มีภูเขาไฟซอยจูไหมครับ
มีอยู่แล้วจ้ะ
งั้นเอาภูเขาไฟซอยจูที่หนึ่งครับ กินนี่นะครับ
ได้เลยพ่อหนุ่มเข้าไปนั่งรอก่อนนะจ๊ะป้าติดคิวอีก2 คิวเดี๋ยวป้าทำให้
ได้ครับ แหม นึกว่าบ้านมาอยู่ในเมืองแบบนี้แล้วอ่ะ จะไม่มีซอยจุกินซะอีก ที่ไหนได้ ร้านติดข้างบ้านเลยนี่หว่า
มาแล้วจ้าซอยจุภูเขาไฟ
โอ้โหป้า ทำไมมันน่ากินแบบนี้เนี่ยครับ
อาหารร้านป้าน่ะน่ากินทุกอย่างเลยจ้า ว่าแต่ พ่อหนุ่มทำไมป้าไม่เคยเห็นหน้าเลยล่ะ
อ๋อ ผมเพิ่งย้ายมาอยู่แถวนี้แหละครับ
ถึงว่าไม่เคยเห็นหน้าถ้างั้นก็กินให้อร่อยเลยนะจ๊ะ
งั้น ผมจัดการเลยนะครับ อืม อืม อืมป้า ทำไมเนื้อมันนุ่มละมุนลิ้นแบบนี้เนี่ยป้า น้ำจิ้มเนี่ยรสเด็ดเลยนะครับ
จะไม่สุดยอดได้ยังไง ในเมื่อร้านป้าเนี่ยเนื้อเกรดดีเลยนะ
ป้าครับ นี่ชุดละ99 บาทจริงเหรอครับ
ใช่ชุดละ99 บาทจ้า
ป้าครับแล้วขายแบบนี้จะได้กำไรเหรอครับ
ได้สิพ่อหนุ่มไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ ทานให้อร่อยนะเป็นไงอร่อยไหม
อร่อยมากเลยครับ
จ้า
ว่าไงพี่อาร์ต
เฮ้ยน้ำว้า อยู่แถวบ้านมีร้านซอยจุอร่อยๆก็ไม่บอกกันเลยนะ
เอ้านี่พี่อาร์ตย้ายมาอยู่แถวบ้านหนูแล้วเหรอ
ก็ใช่นะสิ ย้ายมาเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย
อืมแต่เมื่อกี้พี่อาร์ตพูดว่าร้านอะไรนะร้านซอยจุเหรอ
เออใช่ใช่ ร้านซอยจุของป้าแก่ๆที่อยู่ในซอยหมู่บ้านเราอะแหละเฮ้ย อร่อยอย่าบอกใครเลยนะเว้ย
ร้านซอยจุ อ๋อ ร้านป้าดาแน่เลยนี่พี่อาร์ตพี่อย่าไปกินนะแพงจะตายอ่ะเมื่อวันก่อนน่ะฉันเพิ่งไปกินภูเขาไฟซอยจุมาชุดละตั้ง399เลยนะพี่
บ้า399 บาทได้ไงอ่ะ เมื่อกลางวันที่ฉันไปกินมาเนี่ย99 บาทเองนะ
ฮะอะไรนะ99 บาทเหรอ
ใช่ แถมป้าแกยังบอกนะว่าเนื้อที่เอามาทำซอยจุอ่ะเป็นเนื้อเกรดดีเลยนะ
ว่าไงนะ ใช่เหรอพี่อาร์ต
ก็ใช่นะสิ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้หยุดงานอะเราไปลองกันแค่นี้ก่อนนะ
จะเอาอีกเหรอ
ก็เออสิแล้วเองจะตกใจทำไมเนี่ย
เปล่าแล้วป้าจะเอาเท่าไหร่ล่ะ
เอาทุกส่วนเลยอย่างละ10 โล
จริงเหรอป้า
ก็เออสิเองรีบจัดการให้ข้าด้วยนะแล้วพรุ่งนี้เอาไปส่งข้าแต่เช้าเลยนะ
ได้เลยจ้ะป้า
ถ้างั้นป้าไปก่อนนะ
โอเคค่ะ
จ้ะ ข้าสั่งอย่างละ10 โลทำไมได้มาลังเดียว
โหป้าสั่งเยอะซะขนาดนั้นอะคิดว่ารอบเดียวจะหมดเหรอ เดี๋ยวกลับไปขนมาให้อีก
แล้วทำไมเองไม่ขับรถยนต์มาวะ
โหป้าถ้าฉันขับเป็นนะฉันขับมาแล้วป้ารอก่อนละกันเดี๋ยวขนมาให้อีก2 เที่ยว
เออเร็วๆก็แล้วกัน
นี่ป้า ป้าเอาเนื้อเน่ามาทำให้พวกฉันกินหรือเปล่าเนี่ย ฉันท้องเสียทั้งคืนเลยรู้ไหม โอ้ยเนี่ย ฉันยังปวดท้องไม่หายเลย
นั่นสิป้า ปกติฉันกินซอยจุร้านป้านะ ไม่เคยปวดท้องมาก่อน แต่เมื่อวานน่ะฉันปวดท้องหนักมากเลย
ใช่ โอ๊ย นี่ป้าเอาเนื้ออะไรมาให้พวกเรากินกันแน่เนี่ย เนื้ออะไรเนี่ยป้า
ป้าอะไรพวกฉันกินเนี่ยฮะรู้ไหมว่าเมื่อคืนนี้ฉันท้องเสียทั้งคืนเลยเนี่ย
เนื้อเน่าใช่ไหมป้า สารภาพมาเลยนะ
ปวดท้องเนี่ยสรุปเนื้ออะไรป้าป้าพูดมาเลย
ป้ามาบอกมาเดี๋ยวนี้นะ
โอ้เดี๋ยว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 เองใจเย็นๆกันนะป้าก็เอาเนื้อเกรดดีมาทำให้พวกเองกินไงพวกเองไปกินอะไรกันมาหรือเปล่า
จะเป็นไปได้ไงป้า ในเมื่อพวกฉันเนี่ย กินซอยจุร้านป้าเหมือนกันนะแล้วก็ปวดท้องเหมือนกันอีกแบบนี้มันไม่เกี่ยวกับอาหารอย่างอื่นแน่ป้า โอ๊ย โอ๊ย ฉันเป็นอะไรวะเนี่ยอยู่ๆก็ปวดท้องจี๊ดขึ้นมาเลยอะ โอ๊ยโอ๊ยไม่ไหวแล้วโอ๊ย
ไอ้กี้ เอ็งเอาเนื้ออะไรมาขายให้ข้าวะ
ก็เนื้อเกรดดีไงป้า
เนื้อเกรดดีที่ไม่ใช่เกรด A นะสิ
น้ำว้า
อะไรวะ เกรดดีที่ไม่ใช่เกรดเออะไรของเอ็งวะน้ำวะ
ฉันก็หมายความว่าแม่ค้าคนนี้เขาหลอกขายเนื้อเกรดคุณภาพต่ำให้ป้านะสิ และที่สำคัญนะเนื้อวัวพวกนี้ยังตายเพราะการติดเชื้ออีกด้วย
ว่าไงนะ
ฮะ
นี่เธอพูดอะไรของเธออะมั่วหรือเปล่า
ฉันไม่ได้มั่วเพราะฉันเห็นและได้ยินที่แกทำหมดละ
นี่สินะเนื้อวัวที่ตายเพราะติดเชื้อ อยากได้เนื้อเกรดดีนักใช่ไหมป้าดา ฉันจัดให้ รับรองอร่อยแน่แต่ลูกค้าตายอ่ะอย่ามาโทษฉันนะ <laughs>
ฮะ วัวตายเพราะติดเชื้อเหรอ นี่สินะเนื้อเกรดดีที่พี่อาร์ตพูดถึงอ่ะ ป้าดานะป้าดาโดนแม่ค้าขายเนื้อหลอกเอาซะละ
จริงเหรอไอ้กี้นี่เอ็งเอาเนื้อเกรดต่ำมาขายให้ข้าเหรอ
ก็ฉันถามป้าแล้วอะว่าป้าอยากได้เนื้อเกรดดีราคาถูกไหมป้าบอกว่าอยากได้ฉันก็เอามาให้ป้าแล้วไง
เนื้อเกรดดีด็อกกันที ข้าจะแจ้งตำรวจจับเอง
ไม่ต้องห่วงค่ะป้าฉันแจ้งตำรวจเรียบร้อยละ
ไม่นะฉันขอโทษฉันผิดไปแล้วอะอย่าแจ้งจับฉันเลยนะฉันยังไม่อยากติดคุกอะฉันทำไปเพราะว่าฉันจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆอะฉันสัญญานะว่าฉันจะไม่ทำอีกไม่อย่าจับฉันเลยนะ
เฮ้ย คิดจะหนีไปไหนเฮ้ยพวกเรา
ไป
ช่วยกันจับมันไว้ดิ
มาเร็วมาเร็ว
ไปดิวะ
มา
มาช่วยกันจับเร็ว เอาไปให้ตำรวจเลยไปเลย
ไปดิวะ
ป้าดาคะจำไว้นะคะบนโลกนี้ไม่มีหรอกค่ะของดีที่ราคาถูก ส่วนของถูกเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าคุณภาพจะดีนะคะ
ปล่อยดิวะ ปล่อย